มาดามอิตาลีฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำหมูหมักน้ำปลาร้า หมูนี่เราใช้หมูอะไรก็ได้นะคะ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ก็หมักกับน้ำปลาร้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ หมักทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีก็ทอดได้แล้วค่ะ จะทอดจะย่างก็ได้นะคะ พูดถึง แต่วันนี้เราจะกินแบบทอดกัน โอเค เสร็จแล้วนะคะ หมูหมักน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมกับหอมเจียว โอเคค่ะ ไปทานกันค่ะ ฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ